พ่อมันมีการ
สวัสดีค่ะพบกับช่องแอนกกอกแล้วก็แนนกกอกนะคะ วันนี้เรามาเปิดคลิปที่บ้านวังเยี่ยมนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป กินข้าว
พาสมุนไปกินเตี๋ยว
ค่ะ นี่ทุกคนดูนี่
สมุนอยากกินเตี๋ยว
พาสองหนุ่มนะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยว
หันหน้าชนกัน
โอ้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 
ให้ขึ้นหน้าไม่ขึ้นนะคะ
ให้นั่งข้างหน้าบอกหนูเมารถ
หน้ามันหนีไว้ก่อนนะมันโอนเนี่ย
แต่ก่อนกินข้าวคือ โดนัทไปแล้วหนึ่งชิ้น
แพะ แพะเอ็น
เลี้ยงคือโง่นี่เนาะ สองหนุ่มนะคะ สองหนุ่มและท้ายกระบะหลังของเขา <laughs> ค่าขนาดละเพิ่นเนาะ เมื่อนั้นก็แอร์มันเย็นมันวะ แอร์มันเย็นเพลแดดจัง
ไปกันมีที่เชื่อ
เดี๋ยวเรามาแอบส่อง
ข้าวคลิปสูงแล้วเดือด
สองหนุ่มกันนะคะ
โอ้ยคิวขนาดสอง
ทำให้เรานึกถึงบรรยากาศตอนเราเป็นเด็กนะคะ เราก็เหมือนน้องนี่แหละ นั่งรถข้างหน้าไม่ได้เมารถอ้วกตลอด
พาสองหนุ่ม ข้าวอร่อยบาทต่อ เรามาถึงตั้งแต่เที่ยงกว่าแล้วใช่ไหมพี่
ใช่เที่ยงเที่ยงนิด
แต่ว่าเรา ทำงานนะคะ แอบนี่ แอบพี่แอนนี่
ๆเราให้อภัย <laughs> โอ้ยไม่ใช่เราให้อภัย ได้หมดเพราะเธอคือคนขับรถ ต่อไปเดี๋ยวจะหัดขับรถนะคะ เพื่อที่จะเปลี่ยน ขับกับน้องแนนแต่ไม่รู้จะรอดหรือจะร่วงมาดูกันนะคะ
เดี๋ยวลองหัดไหมหัดไหมเดี๋ยวหัดให้
เดี๋ยวลองเดี๋ยวเรา
พี่แอนต้องหัดเกียร์กระปุกนี่แหละ
หาวัน โอ้เริ่มจากเกียร์กระปุกเลยเหรอ ไม่เริ่มจากออโต้ให้เลยเหรอ
ใช่ ไม่มีออโต้ไง ก็
เดี๋ยวเราจะไปยืมแม่ย่าเรา
เอาเกียร์กระปุกไปเลยจะได้เป็นทีเดียว
แล้วก็เดินทางไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน บรรยากาศวันนี้ก็เหมือนเมื่อวานเลยเนาะ
ใช่
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตกแหล่ไม่ตกแหล่แต่ว่าก็ยังไม่ตก เดี๋ยวเราให้ดูหนุ่มๆด้านหลังดีกว่า กินลมชมวิว เหมือนน้ำมนต์จะชอบมากเลยนะเนี่ย เห็นป้าบอกว่าน้องโอมกินก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ หมด เราสู้ได้ไหม
เก่ง เก่งมาก
เห็นแอนตัวใหญ่ๆแบบนี้แอนสู้ไม่ไหวนะคะทุกคน
เรากินแค่ชามกลางมันก็ไม่หมด
ทุกคนคิดว่าแอนกินเยอะ พวกข้าวพวกอะไรพวกเนี้ย แต่จริงๆแล้วแอนอ้วนเพราะว่าชานมแล้วก็กาแฟนะคะทุกคน แอนไม่ได้อ้วนเพราะข้าวหรืออะไรใดๆ ไปกินบุฟเฟ่ก็
ไม่ได้เยอะเนาะ
ไม่เยอะ
สู้พี่อ้อไม่ได้
ใช่ สู้พี่อ้อไม่ได้
แต่ถ้าพี่แอนไปกับวิวพี่แอนจะอึ้ง
อึ้งตั้งแต่
เดียว
กินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์แล้วกินหมดเนี่ยแหละ
แบบ
สุดยอด
ไปไหนคือต้องคุ้มไว้ก่อน คุ้มจริงนะความกิน
สุดยอด วิวกินเก่งมากยอมรับเลยอ่ะ
ใช่ กินเก่งแต่ไม่อ้วนนะ
เออ ใช่ ไม่เหมือนเรา
เนาะ
<laughs> กินกระเจาะกระแจะแต่อ้วนอ้วนอย่างอื่นเนี่ยชอบกินชากาแฟมันก็เลยแบบ มันลดไม่ได้มันเลิกไม่ได้เลยนะกาแฟอะ
อิ่มแล้ว
ใช่
ไม่หิว
อย่างเมื่อวาน เรากินชามเล็กเนาะ แล้วก็มีคนถามว่าชามที่สองแล้วเหรอ ชามเดียวก็จะไม่หมดอยู่แล้ว
วันนี้เราจะไปกิน วันนี้หรือว่าจะกินมาม่า
เออ คิดเหมือนกันเลย
เผื่อจะหมด
ลองเป็นมาม่าต้มยำ
เนาะ
ชามเล็ก ปลอบใจตัวเอง แต่ร้านนี้เขาให้เยอะจริง ทั้งผักทั้งเครื่อง ทั้งเส้น กินลูกชิ้นทอดด้วยเนาะ ลูกชิ้นทอดคือดีมาก
จัดไปเมื่อวานกินคนเดียวเกือบ40 บาท40 บาทเกือบหมด
อากาศดีนะคะ ไม่มีแดด เด็กๆก็นั่งสบายเลย
ชิวชิว
นั่งแบบกลางกระบะอะ โถ
เมื่อวานผู้โดยสารเป็นวิวกับเจอ
ใช่ วันนี้เราเปลี่ยนผู้โดยสาร เป็นน้ำมนต์กับโอมนะคะ
เอาศาสตร์ลงสักหน่อย
เนอะ จริงๆมีเสื่อนะ
ดอกบัวสีขาว
ลงไปเก็บ ใกล้แล้วใกล้แล้ว จะถึงสามแยก สามแยกเข้าบ้านวังเยี่ยม นึกถึงตอนที่มาครั้งแรกเนาะ ที่เจอปั๊มเอสโซเลี้ยวซ้าย
มันงงตลอดเลย
<laughs>
จื้อไม่ได้
เอสโซเลี้ยวซ้าย
มาเธอแรกมาเธอที่สองจื้อไม่ได้
แต่เรามาครั้งแรกของเราอ่ะ เรามาฝั่งอำเภออากาศอำนวย
อากาศ
แล้วมาทะลุ อะไรนะ เขต เอ้ยไม่ใช่เขต
วานอน
อำเภอวานอนพอดีเลย ซอยแบบเยื้องๆแถวแถวโรงเรียนเนาะ มาทะลุตรงนั้น
ใช่
แต่รอบสองเราก็มาเส้นพังโคน
แล้วก็ต่อมาด้วยเส้นบางโคนตลอด
ใช่ <laughs> ไม่ไปเส้นนั้นอีก ถึงจะใกล้กว่าแต่มันเป็นถนนมันแคบกว่าเนาะ มันขับเร็วไม่ได้ ขับเร็วตามกฎหมายกำหนดนะ ไม่ใช่ <laughs> รถมันเยอะ มันแซงยากเนาะเส้นนั้น
ใช่ มันเป็นทาง
ทางแคบ ทางเหมือนทางหมู่บ้านอะทางสองเลน
แล้วบางโคนขับสะดวกมาก
มันก็เลย ใช่ แล้วก็แยกเยอะ
ใช่
มันอาจจะทำให้เราหลงได้
วันนั้นมามีรถชนกันด้วย
ใช่
วันแรกที่มาเนาะ แยก แยกไหนไม่รู้
แยกวัดใจ <laughs> สี่แยกอะไรนะตรงนั้นน่าจะไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยว ก็ใกล้จะถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ